สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวนะคะ โดยที่เป็นกรณีของหน้า x ไม่มีเลขนะคะอ่ะเราลองมาดูกันเลยนะคะ การแยกตัวประกอบเนี่ยของพหุนามดีกรีสองนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ให้มองแบบง่ายๆเลยนะคะพหุนามดีกรีสองหมายถึง เอ่อ ตัวที่มีเลขยกกำลังสูงสุดนะคะ เป็นเลขสองนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูนะคะ สมมุติครูปกติครูมี ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ โดยที่ a b c เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะลูกนะ ค่าคงตัวก็คือค่าคงที่ ค่าคงที่ก็คือตัวเลขนะคะ ทีนี้ในกรณีนี้เราจะกำหนดเมื่อตัวเนี้ยเป็นเลขหนึ่งนะคะ ดังนั้นลักษณะมันก็จะเลยจะมีลักษณะเป็น x กำลังสองบวก bx บวก c นั่นเองนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเน้นกันที่ประเด็นแบบนี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่งที่ครูจะแยกนะคะ แบบที่หนึ่งซึ่งนักเรียนที่เรียนกับครูเนี่ยก็จะได้จดกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แบบที่หนึ่งเนี่ยคือกรณีที่ตัวท้ายเป็นบวกค่ะ ฟ้าครึ้มมาเลย ตัวท้ายเป็นบวกหมายถึงอะไรนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวท้ายเป็นบวกตัวอย่างเช่น ลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบสอง เห็นไหมคะ ตัวท้ายของเราเป็นบวกแบบนี้นั่นเองที่หมายถึง อ่ะ หรือ x กำลังสองบวก เก้า เอ็กซ์ บวก สิบแปด นี่คือการที่เขาเรียกว่าตัวท้ายเป็นบวก เมื่อตัวท้ายเป็นบวกแล้วทำยังไงคะ เมื่อตัวท้ายเป็นบวกเราก็จะแยกสองวงเล็บ กรณีที่หน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งหรือไม่มีเลข เราจะเป็น x กับ x เสมอ ให้นักเรียนสามารถเขียนรอได้เลย x กับ x ทีนี้เมื่อเราต้องการใส่ เอ่อ ใส่เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายเมื่อตัวท้ายเป็นบวก สองวงเล็บนั้นนะคะ เขาเรียกว่ามันจะเครื่องหมายเหมือนกัน หลักการมองเครื่องหมายตรงนี้จะใช้ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องหมายสองวงเล็บนั้น เป็นไปตามตัวกลาง อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน อ่ะ เช่น ตัวท้ายเป็นบวกใช่ไหมคะ เมื่อตัวท้ายเป็นบวก สองวงเล็บเป็นไปตามตัวกลาง ตัวกลางเป็นลบ สองวงเล็บก็จะเป็นลบทั้งคู่ค่ะ อ่า ตัวท้ายเป็นบวก แต่ตัวกลางเป็นบวก สองวงเล็บก็จะเป็นบวกทั้งคู่เช่นเดียวกันนะคะ เท่านี้เลย ในกรณีที่ตัวท้ายเป็นบวกนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาคิดเลขค่ะ การคิดเลขของเขานะคะ ก็คือ เราจะมองว่า พูดตามครูนะคะ อะไร คูณกันได้ สิบสอง บวกกันได้ เจ็ด นะคะ คูณกันได้ตัวท้าย บวกกันได้ตัวกลาง จะเป็นบวกเสมอนะคะ อะไรเอ่ย คูณกันได้ สิบสอง บวกกันได้ เจ็ด เราก็ลองเช็คนะคะ สี่คูณสามได้ สิบสอง สี่บวกสามได้ เจ็ด อย่างนี้คือได้ แต่ถ้าเรียนไปคิด หกคูณสอง สิบสอง หกบวกสองเป็น แปด แบบนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ต้องเป็น สี่กับสาม นักเรียนใส่เลขเป็น สี่กับสาม ได้เลย จบแล้ว เห็นไหม ต่อไปนะคะ อะไรคูณกันได้ สิบแปด บวกกันได้ รอบนี้ต้องเป็นอะไรคะ เก้า นะคะ คูณกันได้ สิบแปด บวกกันได้ตัวกลางนะคะ ซึ่งอะไรเอ่ย คูณกันได้ สิบแปด อ่ะ สมมุติครูเป็น คูณกันได้ สิบแปด อ่ะ เก้าคูณสอง สิบแปด เก้าบวกสองได้ สิบเอ็ด อ่ะ ผิดละ เก้ากับสอง หก สาม สิบแปด หกบวกสามได้ เก้า โอเค ถูกต้องใช้งานได้ค่ะ หกกับสาม เป็นคำตอบทันที แค่นี้เองนะคะ ดังนั้นให้สังเกตวงเล็บเป็นหลักนะคะ ให้สังเกตวงเล็บเป็นหลัก อ่า ลองมาดูแบบที่สอง แน่นอนว่าแบบที่สองก็ต้องเป็นแบบที่ตัวท้ายเป็นลบนะคะ อ่า แบบที่สองเป็นแบบตัวท้ายเป็นลบ เมื่อกี้ตัวท้ายเป็นบวกใช่ไหมคะ สองวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกัน รอบนี้ตัวท้ายเป็นลบ ดังนั้น สองวงเล็บ เครื่องหมายเป็นไงคะ ต่างกัน เท่านี้เลยนะคะ สองวงเล็บเครื่องหมายต่างกัน อ่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าเครื่องหมายสองวงเล็บนั้นเมื่อกี้ เมื่อกี้จะเป็นตามตัวกลางใช่ไหม รอบนี้จะเมื่อเครื่องหมายสองวงเล็บเป็นบวก หนึ่งตัว และก็ลบ หนึ่งตัว ตัวอย่างเช่นค่ะ อ่า ตัวอย่างเช่นค่ะ ตัวอย่างมาแล้วค่ะ สมมุติครูมี หก เอ่อ x กำลังสองบวก หก x ลบ สิบหก นะคะ จะได้เป็น x รอ x รอเนาะ บวกอันลบอันได้เลยค่ะ บวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งได้เลยค่ะ ในขณะที่อีกตัวหนึ่ง x กำลังสองลบ สาม x ลบ สิบแปด เราก็จะเป็นบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งรอได้เลยค่ะ บวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งรอได้เลยค่ะ เหตุผลที่เป็นบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งรอได้เลย เพราะว่าตัวท้ายเป็นลบ สองวงเล็บเครื่องหมายต่างกัน ถ้าตัวท้ายเป็นบวก เห็นไหมคะ สองวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันตามตัวกลาง เหมือนกันตามตัวกลางนั่นเองนะคะ อ่า ดังนั้นตรงนี้เครื่องหมายเสร็จแล้ว ต่อไปมาหาค่าเลขค่ะ หาค่าเลขนะคะ ให้พูดให้ติดปากว่า อะไรคูณกันได้ สิบหก ลบกันได้ หก เมื่อกี้คูณกันได้ สิบสอง แต่เป็นบวกนะคะ ถ้าตัวท้ายเป็นบวกเราจะเอามาบวก ตัวนี้ตัวท้ายเป็นลบ เราก็จะเอามาลบ อะไรคูณกันได้ สิบหก ลบกันได้ หก สี่คูณสี่ได้ สิบหก แต่สี่ลบสี่ไม่ได้ หก ใช้ไม่ได้ แปดคูณสองได้ สิบหก แปดลบสองได้ หก อ่า ได้แล้วค่ะ แปดกับสอง แต่มีเงื่อนไขก็คือค่ามากกว่าต้องเป็นเครื่องหมายตามตัวกลางนะคะ ดังนั้น อ่ะ ขออนุญาตเขียนเพิ่มให้หน่อยนะ ค่ามากกว่ามีเครื่องหมาย ฝนตกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตามตัวกลาง ค่ามากกว่ามีเครื่องหมายตามตัวกลาง ดังนั้นรอบนี้ โจทย์ข้อนี้ตัวกลางเป็นบวก ค่ามากกว่าคือ แปด ต้องเป็นบวก แปด กับลบสองทันทีค่ะ บวก แปด ลบสอง นะคะ อ่ะ ข้อที่สองล่ะ อะไรคูณกันได้ สิบแปด ลบกันได้ สาม อะไรคูณกันได้ สิบแปด ลบกันได้ สาม คุณนึกออกเลย หก สาม สิบแปด หก ลบ สาม ได้ สาม นะคะ ทีนี้อย่าลืมว่าเครื่องหมายตามตัวกลาง ตัวกลางเป็นลบ ค่ามากกว่ามีเครื่องหมายตามตัวกลาง ดังนั้นต้องเป็น โทษทีค่ะ นั้นต้องเป็นลบหกบวกสามนะคะ ลบหกบวกสาม เพราะฉะนั้นต้องเป็นลบหกบวกสาม ดังนั้นอย่าไปจำว่าไว้ตรงไหนก็ได้ หรืออย่าไปจำว่าเครื่องหมายมากกว่าเป็นบวกเสมอไม่ใช่นะคะ เครื่องหมายกรณีตัวท้ายเป็นลบจะมีเครื่องหมายค่าที่มากของค่าที่มากกว่าตามตัวกลางค่ะ อ่า จบไปแล้ว ทีนี้ถ้าใครไม่ทันนะคะ นักเรียนลองย้อนกลับไปฟัง ข้ามกลับไปฟังใหม่นะคะ ต่อไปเราจะลองมาลุยโจทย์พร้อมกันบ้างนะคะ อ่า แล้วเราจะทำได้เร็วขึ้นลูก อ่ะ เริ่มต้นที่ข้อแรกค่ะ โจทย์เป็น คึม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  <laughs> x กำลังสองบวกสิบห้า x บวกห้าสิบหกนะคะ นักเรียนโจทย์ตัวท้ายเป็นบวก เครื่องหมายสองวงเล็บเป็นไปตามตัวกลาง จึงเป็นบวกกับบวกนะคะ บวกกับบวก เครื่องหมายตามตัวกลาง อ่ะ ใช้สีซะหน่อย อะไรคูณกันได้สิบหก โทษทีค่ะ คูณได้ห้าสิบหก บวกกันได้สิบห้า อะไรเอ่ย คูณกันได้ห้าสิบหก บวกกันได้สิบห้า แปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหก แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า อ่ะ ใส่ไปเลยตรงไหนก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งข้อ อ่ะ ลองมาต่อข้อที่สอง ข้อที่สอง x กำลังสองลบสิบเอ็ด x บวกสามสิบนะคะ ใส่วงเล็บรอ x กับ x อ่า เครื่องหมายค่ะ ตัวกลางเป็นลบ สองวงเล็บต้องเป็นลบกับลบนะคะ เหตุผลเพราะตัวท้ายเป็นบวกเนาะ เครื่องหมายตามตัวกลาง อะไรคูณกันได้ สามสิบ บวกกันเหมือนเดิม เพราะตัวท้ายเป็นบวกนะคะ บวกกันได้สิบเอ็ด สิบคูณสามได้สามสิบ สิบบวกสามได้สิบสาม ผิดนะคะ อะไรเอ่ย หกคูณห้าได้สามสิบ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด อ่ะ ตอบเลยค่ะ หกกับห้า เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สมมุติโจทย์เราเป็น x กำลังสองลบ x ลบเจ็ดสิบสอง ใส่วงเล็บรอ ทีนี้นักเรียนเครื่องหมายตัวท้ายเป็นบวก สองวงเล็บต้องเป็นบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่ง ไม่ใช่ตามตัวกลางแล้วนะ บวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไปมาคิดเลขค่ะ อะไรคูณกันได้ เจ็ดสิบสอง ลบกันได้ ได้อะไรคะ หนึ่ง ไม่ต้อง ยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะ เวลาลบกันได้หนึ่ง นักเรียนพยายามใช้เครื่องหมาย เอ่อ ใช้ตัวเลขที่ติดกัน เช่น หกกับห้า เจ็ดกับแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ยังไม่ถึง แปด เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เห็นไหมคะ เก้าคูณแปด ได้เจ็ดสิบสอง เก้าลบนะคะ ลบลบแปด ได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเก้ากับแปด ทีนี้ทำไงต่อ เครื่องหมายมาก เครื่องหมายของค่ามากกว่าเป็นไปตามตัวกลาง ตัวกลางเป็นลบ เก้ามากกว่าเป็นลบ อีกตึง อีกตัวหนึ่งเป็นบวกทันทีค่ะ ได้แล้ว เห็นไหม ทันไหม ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์เป็นลบอีกสักข้อสิ โจทย์บอกว่า อ่ะ x กำลังสองลบ ห้า x ลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ ปึ๊บ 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 นะคะ มี x กับ x ยืนรอนะคะ มีอะไรอีก ตัวท้ายเป็นลบ ตัวกลาง เอ่อ เครื่องหมายสองเล็บต้องเป็นบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรคูณกันได้ ยี่สิบสี่ ตรงนี้นักเรียนอย่าไปเผลอเอาบวกแล้วกันนะคะ ต้องเป็นตามตัวนี้นะ ลบกันได้ ห้า นะคะ ติ๊กตอก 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 หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ลบ สี่ ได้ สอง ยังไม่ใช่นะคะ อะไรอีก สิบสอง คูณ สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง ลบ สอง ได้ สิบ ยังไม่ใช่ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด ลบ สาม ได้ ห้า อ้าว ใช่แล้ว แปด กับ สาม เครื่องหมายตัวกลางเป็นลบ เครื่องหมายมากกว่าก็ต้องเป็นลบนะคะ เครื่องหมายตัวกลางเป็นลบ เครื่องหมายมากกว่าต้องเป็นลบ อีกตัวหนึ่งเป็นบวกทันที ตอบบวก สาม กับลบ แปด ค่ะ เป็นไงพอได้กันไหมคะ โอเคอยู่ไหม อ่ะ ลองอีกสักนิดนึงนะคะ รอบนี้จะเขียนโจทย์แล้วลองตอบกันเลยนะคะ อ่ะ สักห้าข้อนะคะ ครูเลือกโจทย์มารอบนี้ครูจะเลือกโจทย์มาแบบผสมนะคะ ปึ๊บ ต่อมาเป็น ลบ ยี่สิบ x ลบ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาเป็น บวก สิบสอง แล้วก็ x กำลังสอง ลบ สิบ x บวก สิบหก แล้วก็ x กำลังสอง ลบ สิบสาม x ลบ สี่สิบแปด อ่ะ ห้าข้อนี้นะคะ เพื่อเป็นการฝึกนะคะ โอเค แยกตัวประกอบสองวงเล็บเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ้ม ปึ๊บ บึม <laughs> บึ้มอะไรคะ ฟ้าร้องนะคะ ใส่ x รอทุกข้อเลยลูก แล้วไงต่อนักเรียน นักเรียนดูตัวท้ายนะคะ ตัวท้ายเป็นบวกเครื่องหมายตามตัวกลาง อ่ะ บวกกับบวกค่ะ ครูใส่เครื่องหมายก่อนเลย ตัวท้ายเป็นลบ เครื่องหมายบวกอันลบอัน ตัวท้ายเป็นบวกเครื่องหมายตามตัวกลางนะคะ บวกกับบวก ตัวท้ายเป็นบวกเครื่องหมายตามตัวกลาง ลบกับลบ ตัวท้ายเป็นลบนะคะ เครื่องหมายบวกอันลบอัน เห็นไหม ถ้าเรียนสามารถแยกได้ก็โอเค ต่อไปอะไรคูณกันได้สิบแปด รอบนี้นักเรียนต้องเอามาบวกกันได้เก้านะคะ อะไรคูณกันได้สิบแปด บวกกันได้เก้า ใส่เลขได้เลยนะลูก หก สาม สิบแปด หก บวกสาม ได้เก้า อะไรคูณกันได้ยี่สิบเอ็ด แล้วลบกันได้ยี่สิบ หู ลบกันได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กับหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ลบหนึ่ง ได้ยี่สิบ บอกแล้วต่างกันอยู่หนึ่ง ต้องเป็นเลขที่ติดกัน ทีนี้ค่าลบต้องเป็นฝ่ายที่มากกว่านะคะ ตอบบวกหนึ่ง x ลบยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปอะไรคูณกันได้สิบสอง บวกกันได้สิบสาม อะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก หก สอง สิบสอง หก บวกสอง เป็นแปด ยังไม่ใช่นะคะ เอ่อ สี่คูณสาม ได้สิบสอง สี่บวกสาม ได้เจ็ด ใช่ไหม ใช่ยัง ไม่ใช่ เลขติดกัน สิบสองคูณหนึ่ง สิบสอง สิบสอง บวกหนึ่ง ได้สิบสาม ใช่เลยนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ หนึ่ง กับ สิบสอง ได้เลย ไว้ตรงไหนก็ได้ เพราะว่ากรณีลบถึงจะเครื่องหมายตามมากกว่าตามตัวกลางนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นบวก อะไรคูณกันได้สิบหก สี่คูณสี่ สิบหก สี่บวกสี่ ได้แปด อ้าว เขาต้องการสิบ แปดคูณสอง ได้สิบหก แปดบวกสอง ได้สิบ ตอบแปดกับสองค่ะ บวกกันได้สิบนะคะ รอบนี้ อ่ะ ข้อสุดท้าย อันนี้แหละที่ต้องระวังครูห่วงนะคะ อะไรคูณกันได้สี่สิบแปด ลบกันได้สิบสาม ต้องการผลต่างหรือลบนะคะ ลองสิ สิบสองคูณสี่ได้สี่สิบแปด สิบสองลบสี่ได้สิบสามไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ลองอีก อ่ะ ยี่สิบสี่คูณสองได้สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ลบสองได้ยี่สิบสอง อ่ะ ยังไม่ได้นะคะ อะไรอีกล่ะ หาผลต่างนะคะ ช่วยกันนึกซิ เอิ่ม เจ็ด หก สี่สอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ไม่ได้ หก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่สิบแปด ไม่ได้ ใช่ไหม หก คูณแปด สี่สิบแปด แต่แปดลบหกเนี่ยได้สอง ก็ยังไม่ใช่นะคะ ลองอะไรอีกที่ต่างกันอยู่ สิบสาม นะคะ สี่สิบแปด หารแม่อะไรได้อีกคะ แปดกับหกไม่ได้ น่าจะเป็นแม่น้อยๆนะนักเรียนนะคะ สิบสองกับสี่ได้ไหม ไม่ได้ สี่สิบแปดหาร อืม สาม อ่า ได้แล้ว สิบสามคูณสามได้สี่สิบ อ่ะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ สามไม่ได้ อ่ะ ได้ได้ได้ สี่สิบแปดหารสามได้สิบหกนะคะ สิบหกคูณสามได้สี่สิบแปด สิบหกลบสามได้สิบสาม ข้อนี้จึงตอบ สิบหกกับสาม แต่ว่า สิบหกกับสาม สิบหก ต้องเป็นเครื่องหมายตามตัวกลาง ดังนั้น สิบหก เป็นลบ สาม เป็นบวกนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ของการ เอ่อ แยกตัวประกอบนะคะ ของกรณีที่หน้า x กำลังสองไม่มีตัวเลขนะคะ ตามหลักการแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ครูจะมาสอนวิธีการแยกตัวประกอบแบบกรณีที่หน้า x กำลังสองมีเลขกันบ้าง สมมุติมันมีเลขปรากฏเข้ามาลูก เราจะทำยังไงกันดีนะคะ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย